สวัสดีครับทุกท่านยินดีต้อนรับเข้าสู่การแลกเปลี่ยนเรียนรู้เรื่องการพัฒนาคุณภาพสู่ความเป็นเลิศนะครับ EP นี้เป็น EP ที่ 7 นะครับ ผมตั้งชื่อตอนว่า มองให้ไกลไปให้ถึง การวิเคราะห์อนาคตนะครับ วันนี้เป็นวันที่ 1 มิถุนายน 2563 นะครับจำเดือนไม่ได้ วันนี้เป็นวันแรกของการผ่อนคลายจากวิกฤตโควิดในระยะที่ 3 ในประเทศไทยนะครับ ก็วันนี้ไปทำงานมาก็เห็น ชีวิตของคนกรุงเทพน่าจะใกล้เข้าสู่ภาวะปกตินะครับ รถก็ติดเพิ่มมากขึ้นนะครับ ที่ทำงานผมก็มีคนเข้าไปทำงานเยอะขึ้นนะครับ ร้านอาหารในที่ทำงานก็เริ่มมี คนเข้ามาใช้บริการ แต่ก็มีมาตรการที่ เราเรียกว่า physical distancing หรือว่าแรกๆเราเรียกว่า social distancing นะครับ ก็ หวังว่าทุกอย่างคงจะเป็นไปได้ด้วยความเรียบร้อย ไม่มี คลื่นลูกที่2กลับมานะครับ แต่เราไม่มีทางรู้หรอกครับว่าจะมีคลื่นลูกที่2หรือไม่ จริงๆบอกว่าไม่มีทางรู้ก็ไม่ได้ เพราะว่า ผู้เชี่ยวชาญหลายท่านนะครับ ท่านคณบดีคณะแพทยศาสตร์ศิริราชพยาบาลก็ยัง ออกมาพูดเตือนว่า อาจจะมี ในการบอกว่าจะพูดเตือนว่าอนาคตอาจจะเกิดอะไรขึ้นเนี่ย เราเรียกว่าการวิเคราะห์อนาคต การวิเคราะห์อนาคตคือการที่ไม่ใช่พยากรณ์ไม่ใช่หมอดูนะฮะ แต่มันเป็นการที่ใช้ข้อมูลในปัจจุบันและอดีตเพื่อคาดการณ์อนาคต นะครับ EP นี้ก็จะพูดถึงเรื่องนี้ เพราะว่าการวิเคราะห์อนาคตเป็นเรื่องสำคัญในการวางแผนกลยุทธ์ ในยุคนี้นะครับ ในยุคนี้ เพราะว่าในอดีตเราไม่เคยเจอหรอกครับว่ามีใครเคยวิเคราะห์ไหมฮะว่าจะมีโควิด -19 เกิดขึ้น ในอดีตมีคนไปอบรมผู้นำระดับสูง พูดถึง megatrend ต่างๆนะฮะ ใน megatrend ต่างๆ ลองกลับไปดูสิครับ ไม่มีใครพูดถึงโรคระบาดเลย นะครับ มันผู้นำที่ผ่านการอบรมเรื่อง megatrend มาก็อาจจะ ไม่ได้คาดการณ์ถึงเรื่องนี้นะครับ เราลองมาดูว่าการวิเคราะห์อนาคตหรือที่เรียกว่า foresight คืออะไรนะครับ foresight คือการทำความเข้าใจสภาพแวดล้อมภายนอก ที่กำลังเปลี่ยนแปลงอย่างรวดเร็วนะครับ และมีผลกระทบต่อองค์กรทั้งในระยะสั้นและระยะยาวนะครับ foresight ทำขึ้นเพื่อวางกลยุทธ์นะครับ วางแผนงานและจัดสรรทรัพยากร เพื่อรองรับกับปัจจัยต่างๆ ที่จะมีการเปลี่ยนแปลงขึ้น ถ้ามีคนที่ foresight ดีๆ หรือวางแผนอนาคตดีๆ มองอนาคตดีๆ เนี่ย มันก็จะเตรียมพร้อมต่อการเปลี่ยนแปลงได้ ดีขึ้นนะครับ แล้วก็ทำให้เกิดความคล่องตัวในการปรับเปลี่ยนแผนด้วยนะครับ เมื่อมีสถานการณ์ต่างๆบังคับ เพราะว่าถ้าไม่มีการเตรียมการที่ดีทรัพยากรต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นเงินคน หรือว่าอาคารสถานที่อาจจะไม่ถูกใช้ได้อย่างมีประสิทธิภาพ นะครับ ความคล่องตัวในที่นี้ก็คือเรื่องสิ่งที่เราเรียกว่า agility หรือสิ่งที่องค์กรสมัยใหม่พูดถึงกันบ่อยๆ คือเรื่องของ agile หรือ agile นะครับ นอกจากนั้นแล้วการวิเคราะห์อนาคตยังต้องมองถึงการพัฒนาผู้นำครับ เพราะอะไรครับ เพราะเราวิเคราะห์อนาคตเสร็จแล้วเราต้องมองว่า เอ๊ะ ผู้นำที่ควรจะมี skill หรือทักษะต่างๆ ที่เหมาะกับอนาคต จะต้องเป็นผู้นำประเภทไหน บุคลากรจะต้องมี skill หรือ competency อะไรสำหรับอนาคต หรือจริงๆถ้าเป็นสถาบันการศึกษาคืออะไรครับ เราจะผลิตเด็ก เพื่อออกไป เผชิญกับอนาคตได้อย่างไร ผมเคยพูดแซวเล่นๆกับเพื่อนๆว่า ส่วนใหญ่เนี่ยตอนนี้เรากำลังสอนความรู้ที่เราเรียนมาในอดีต เพื่อให้นักศึกษาไปเผชิญอนาคต แล้วมันจะทันกันไหมนะครับ มันการวิเคราะห์อนาคตเราต้องมองทั้งผู้นำทั้งบุคลากรทั้งหลักสูตรฝึกอบรม เพื่อกระตุ้นให้เกิดนวัตกรรม และสิ่งสำคัญประการหนึ่งซึ่งคราวที่แล้วผมพูดแล้วคือเรื่องของ การคาดการณ์ถึงผลกระทบเชิงลบ ที่จะเกิดขึ้นกับ ชุมชนและสังคม ไม่ว่าเราจะทำอะไรก็แล้วแต่มันจะมีผลกระทบ ผลกระทบบางอย่างก็เป็นผลกระทบที่ สร้างความกังวลให้กับสังคมก็เป็นไปได้ เพราะฉะนั้นองค์กรที่ดีก็ต้องมีการคำนึงถึงเรื่องนี้ด้วยนะครับ ทีนี้ สิ่งที่เราบอกว่าจะ foresight หรือมองภาพอนาคตเนี่ย มันมีประเด็นสำคัญที่เราเรียกว่า VUCA World หรือโลกแห่งความไม่แน่นอน นะครับ VUCA มาจากอะไรครับ มาจากตัวอักษร 4 ตัว ก็คือตัว V นะครับ ตัว U ตัว C และตัว A นั้นผมจะขออนุญาตที่จะพูดถึง VUCA และก็แนวทางการตอบรับต่อ VUCA นะครับ VUCA ในแง่ของสถานการณ์ อันแรกคือ volatility หรือความผันผวนนะครับ ความผันผวนเนี่ยมีปัจจัยอะไรที่ทำให้เกิดสิ่งเหล่านี้นะครับ ปัจจัยสิ่งที่ทำให้เกิดสิ่งเหล่านี้คือเรื่องของการเปลี่ยนแปลงสภาพแวดล้อม ในช่วงเวลา อย่างรวดเร็ว นะครับ ในช่วงเวลาสั้นๆปุ๊บเปลี่ยนแปลงทันที นะครับ อย่างโควิด -19 นี้ผมต้องเรียกว่าความผันผวนก็ได้นะครับ ผลกระทบที่เกิดจากความผันผวนคืออะไรครับ มีความเสี่ยง เกิดความไม่เชื่อมั่น และเปลี่ยนแปลงรูปแบบต่างๆ ในการดำเนินชีวิตเลยนะครับ นั่นคือผลกระทบจากการเกิด volatility นะครับ volatility หรือความผันผวน ถ้าเราจะเตรียมการป้องกันกับ volatility เราต้องทำอะไรครับ เราต้องมี vision มีมุมมองนะครับ หรือมีวิสัยทัศน์ที่ดี เพราะฉะนั้นการมีมุมมองมีวิสัยทัศน์ที่ดีต้องเริ่มจากอะไรครับ ต้องเริ่มจาก mindset ที่ดี mindset คือกรอบแนวคิด ถ้าเราเป็นคนที่คิดแบบ fix mindset นะครับ vision ของเราก็จะไปไหนไม่ไกล แต่ถ้าเราเป็น growth mindset นะครับ เราก็สามารถมองได้ว่าเราสามารถปรับเปลี่ยนได้ อะไรที่เข้ามาเป็นความท้าทาย เราสามารถทำได้ ไม่ใช่อะไรก็ทำไม่ได้ทำไม่ได้นะครับ นั่นคือเรื่องของ mindset เมื่อมี mindset ก็ต้องมีการปรับพฤติกรรมนะครับ ประเด็นที่ 2 ของ VUCA คืออะไรครับ uncertainty คือความไม่แน่นอน ความไม่แน่นอน ความไม่แน่นอนเกิดจากปัจจัยอะไรนะครับ เกิดจากเหตุการณ์ที่ไม่คาดคิดเกิดขึ้น เกิดจากความไม่รู้และก็ขาดข้อมูลนะครับ เพราะฉะนั้นเมื่อมีการ uncertainty คือไม่รู้ไม่มีข้อมูล ไม่มีความแน่นอน ไม่คาดคิด ผลกระทบที่จะเกิดขึ้นคืออะไรครับ แน่นอนเกิดชะงัก เกิดชะลอตัว เกิดการที่เดินต่อไม่ได้นะครับ หรือถ้าร้ายแรงขึ้นคือเกิดสภาวะถดถอย ร้ายแรงขึ้นไปอีกคือเกิดวิกฤต ในขณะที่เกิดวิกฤต uncertainty เนี่ย ในวิกฤตมีโอกาสนะครับ ในวิกฤตมีโอกาส และจริงๆแล้วในโอกาสก็มีวิกฤต เพราะถ้าเราไม่มีความพร้อมในการฉวยโอกาส มันก็จะกลายเป็นวิกฤตซ้อนวิกฤตเข้ามา วิธีการที่จะทำต่อสู้กับ uncertainty คืออะไรครับ ต้องทำความรู้และความเข้าใจ มีการรวบรวมข้อมูล ข้อมูลที่พูดถึงในปัจจุบันจะกลายเป็นเรื่อง big data นะครับ เมื่อรวบรวมวิเคราะห์ รวบรวมข้อมูลเสร็จต้องวิเคราะห์ข้อมูลครับ วิเคราะห์ข้อมูลจาก Data ให้กลายเป็น Information จาก Information ให้กลายเป็นความรู้ และเป็นความรู้จากหลาย ๆ แง่มุมด้วย นั่นคือ understanding U เหมือนกันเนาะ ตัวที่ 3 คือ complexity คือความซับซ้อน ปัจจัยอะไรที่เกี่ยวข้องกับความซับซ้อนนะครับ โอ้ มีความสัมพันธ์ในเชิงลึก ไม่ว่าในเรื่องของการเมืองในเรื่องของความ relationship ที่ความสัมพันธ์ที่ลึกซึ้ง ความสัมพันธ์ที่ยุ่งเหยิงในแง่ขององค์กรในแง่ของบุคลากรนะครับ และก็มีอิทธิพลจากตัวแปรบางตัวที่มี complex หรือมีความซับซ้อนที่แกะออกยากนะครับ แกะออกยากดึงเส้นนี้ก็ไปกระทบอีกเส้นหนึ่ง เหมือนกลุ่มก้อนของด้ายที่มันพันกันยุ่งเหยิง เราจนเราไม่รู้ว่าตกลงปลายทางของด้ายเส้นนี้มันไปผูกกับอะไรอยู่นะครับ ผลกระทบที่เกิดขึ้นคือแน่นอนนะครับ มันจะเกิดผลกระทบที่เรียกว่า domino effect เพราะเราไม่รู้ว่าเรากระทบอันนึงแล้วมันจะกระเทือนไปสิ่งอีกอันนึงอย่างไร วิธีการตอบโต้กับ complexity ก็คือต้องสร้างความชัดเจนคือ หรือที่เรียกว่า clarity นะครับ จัดระเบียบความคิดให้ดี ล้างข้อมูลที่ไม่จำเป็นออกนะครับ ข้อมูลเก่าข้อมูลที่ล้าสมัยไปแล้วต้องเคลียร์เขาเรียกว่า clear data นะครับ นั่นคือสิ่งที่เราต้องทำต่อการตอบโต้ต่อ complexity ตัว A ใน VUCA ตัวสุดท้ายคือ ambiguity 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 คือความคลุมเครือนะครับ เกิดจากปัจจัยเรื่องของการตีความ ความไม่ชัดเจนภาพที่มันเบลอๆจนกระทั่งเราต้องตีความว่า เอ๊ะ ตกลงภาพนั้นมันคืออะไรกันแน่นะครับ แน่นอนเมื่อมีความคลุมเครือเราก็ไม่แน่ใจไม่มั่นใจ เหมือนมีหมอกมาบังสายตาอยู่ เหมือนมีภาพที่เลือนลางอยู่ แล้วก็ผลกระทบที่จะตามมาคือเกิดจุดเปลี่ยนนะครับ turning point turning point turning point เนี่ยอาจจะเกิด turning point ที่ดีก็ได้นะครับ เกิดแนวทางใหม่ๆ เกิดนวัตกรรมก็ได้ มันแนวทางตอบโต้หรือตอบรับต่อ ambiguity คือ agility ครับ ว่องไว ยืดหยุ่น รวดเร็ว ฉับไว ใช้เหตุผลวิเคราะห์หาหนทางใหม่ๆ แต่ต้องตัดสินใจให้เด็ดขาด ในขณะเดียวกันต้องมีแผนสำรองเตรียมไว้นะครับ นี่คือเรื่องของ VUCA World หรือที่สมัยปัจจุบันเรามักจะเรียกว่า New Normal แต่ผมอยากเรียกว่าเป็น the next normal มากกว่านะครับ เพราะมัน next ไปเรื่อยๆ มันต่อไปเรื่อยๆ เราคาดการณ์ไม่ได้หรอกครับว่ามันจะหยุดที่ไหน มันมีการเปลี่ยนแปลงตลอดเวลา the next normal นะครับ เพราะฉะนั้นการคาดการณ์หรือว่าการ foresight นะครับ มันจะต้องมองเส้นทางที่มากกว่าเส้นทางทางเลือกทางเดียว ถ้าเรายกตัวอย่างของโควิดนะครับ ตอนก่อนสถานะการเกิดโควิด เราไม่รู้อะไรเลย เราไม่รู้ว่าจะมีโควิด เราก็ยังดำเนินชีวิตไปอย่างตามปกติ พอเริ่มต้นมีรายงานผู้ติดเชื้อเป็นไงครับ เอาแค่โดยส่วนตัวแล้วกัน เราก็เริ่มจะไปหาเจลแอลกอฮอล์เริ่มไปหาหน้ากาก หน้ากากก็เริ่มขาดแคลนขาดตลาด เจลแอลกอฮอล์ก็ขาดตลาด ราคาก็สูงขึ้นนะครับ เรื่องพวกนี้มันจะเกิดผลกระทบตามมา หลังจากนั้นเกิดการแพร่ระบาดโควิดทั่วโลก โอ้โห ตอนนี้มีปัญหาเรื่องวิกฤตเศรษฐกิจ เรื่องของการทำงาน เรื่องของการค้าขาย เรื่องของความเป็นอยู่ ร้านค้าร้านอาหารต่างๆ และตอนนี้วันที่ 1 มิถุนายน 2563 สถานการณ์โรคระบาดเริ่มคลี่คลายครับ เราอยู่ในภาวะของการผ่อนปรนระยะที่ เราต้องวิเคราะห์สถานการณ์ตรงนี้ว่า จากวันนี้ไปข้างหน้าจะเกิดอะไรขึ้น จากวันนี้ไปข้างหน้ามันไม่ใช่เกิดขึ้นแค่ทางเดียว เราต้องวาด scenario ขึ้นมานะครับ scenario ภาษาไทยผมได้ยินแว่วๆว่าเรียกว่าฉากทัศน์ ฉากทัศน์ที่ 1 ฉากทัศน์ที่ 2 ฉากทัศน์ที่ 3 ฉากทัศน์ที่4 scenario ก็คือเรียกว่า scenario ที่ 1 2 3 4 ถ้าเกิดระบาดรอบ 2 ฉากทัศน์เป็นแบบนี้ต้องเตรียมการอย่างไรนะครับ ถ้าระบาดแบบรุนแรงเตรียมการอย่างไร ระบาดแบบไม่รุนแรงเตรียมการอย่างไร ไม่ระบาดเลยเตรียมการอย่างไร เพราะฉะนั้นอนาคตที่เป็นไปได้มันมีมากกว่า 1 เส้นทาง เราต้องวิเคราะห์เส้นทางเหล่านี้ นี่เรียกว่า scenario analysis หรือว่าที่เราบอกว่า foresight นั่นเองนะครับมัน foresight คือแนวคิดและเครื่องมือเชิงกลยุทธ์ foresight เนี่ยถามว่าระยะของ foresight เราสามารถบอกว่าเราคาดการณ์ได้ไกลที่สุดเท่าไหร่ เวลาเราพูดถึงคำว่า foresight มันหมายถึงประมาณ 5-10 ปีนะครับ ถ้ามันเกิน 10 ปีขึ้นไปเราเรียกว่า far sight ไกลเกินสายตาและอันนี้คาดเดาได้ยาก วิเคราะห์ได้ยาก มันเวลาเราทำ foresight เราจะทำไป 5-10 ปีข้างหน้า แต่ช่วง 3-5 ปีเลยว่าดูเทรนด์ดูเทรนด์แนวโน้มนะครับ แนวโน้ม Insight หมายความว่าในช่วง 1-2 ปีนี้จะเกิดอะไรขึ้น เพราะมันจะมีเขาเรียก step ของมัน ในช่วง 1-2 ปีนี้จะเกิดอะไรขึ้น ถ้ายิ่งไกลมากคือความแน่นอนยิ่งต่ำนะครับ ความแน่นอนยิ่งต่ำ ถ้าใกล้ๆมากๆ ความแน่นอนก็เรียกว่า predictable นะครับ พอคาดการณ์ได้มันควรที่จะทำเรื่อง foresight ดีๆ ก็ต้องมีข้อมูลให้ดี ต้องดูอดีต ปัจจุบัน และเพื่อจะมองไปที่อนาคตด้วยนะครับ step ของการทำ foresight มีอะไรบ้างครับ อันที่หนึ่งคือดูปัจจุบัน ดูปัจจุบันคือ things happening เกิดอะไรขึ้นตอนนี้ เกิดอะไรขึ้นตอนนี้ การเกิดอะไรขึ้นตอนนี้เป็น input นะครับ เป็น input เข้ามา step ที่ 1 คือเกิดอะไรขึ้น พอ input เข้ามาแล้ว step 2 3 4 คือ step ที่ 2 คือ analyze วิเคราะห์ input นะครับ วิเคราะห์เสร็จก็แปลความหมาย แปลความหมายเสร็จแล้วก็คาดการณ์ว่าจะเกิดอะไรขึ้นในอนาคตนะครับ step 2 3 4เนี่ยเรียกว่า foresight เอา input เข้ามาจากปัจจุบันและอดีตเข้ามาก่อน แล้วก็วิเคราะห์ วิเคราะห์เสร็จแปลความหมาย แปลความหมายแล้วก็คาดการณ์อนาคตนะครับ พอคาดการณ์เสร็จมันก็จะกลายเป็น output เข้ามา output ว่าเราควรจะทำอะไร เราต้องทำอะไร พอได้ output ว่าเราต้องทำอะไรมันก็จะกลายเป็นกลยุทธ์กลยุทธ์ นะครับ มันเรามองเป็น input process output แล้วก็ outcome การมอง input process output outcome เรียกว่าการมองแบบเชิงระบบนะครับ เพราะฉะนั้นการ foresight ก็มี step 1 2 3 4 2 3 4 คือ foresight คือวิเคราะห์ข้อมูลปัจจัยนำเข้าเสร็จแล้วแปลความหมายข้อมูล เพื่อให้กลายเป็น information จาก data เป็น information จาก information กลายเป็น knowledge จาก knowledge กลายเป็น wisdom หรือปัญญาญาณ นะครับ แล้วก็คาดการณ์ว่าจะเกิดอะไรขึ้น เป็น output ไปสู่ strategic หรือ strategy นั่นเองนะครับ เพราะฉะนั้นในการทำ foresight มี step เมื่อกี้ที่เล่าไปเนี่ยจริงๆแล้วมันมีสำหรับผู้นำนะครับสำหรับผู้นำมันมี3 step ด้วยกันคือ seeing thinking แล้วก็ doing seeing ก็คือ ทำ environmental scan ครับ environmental scanning คือวิเคราะห์สถานการณ์รอบสภาวะการโดยรอบ นะครับสิ่งแวดล้อมโดยรอบ environmental scanning นะครับทำความเข้าใจอย่างลึกซึ้ง ว่าสิ่งที่เกิดขึ้นและจะเกิดขึ้นและเปลี่ยนแปลงไปเนี่ยมันมีความสัมพันธ์กันอย่างไร thinking ก็คือการ วิเคราะห์สังเคราะห์ แปลความหมาย อันเนี้ย ทักษะของผู้นำต้องเรียกว่า strategic thinking ต้องมีการทำ strategic thinking นะครับ แล้วอันสุดท้ายคือ doing ก็คือทำ planning แหละพอเรา strategic thinking เสร็จแล้วก็คือ strategic planning นี่คือแนวคิดของการ foresight สำหรับผู้นำหรือผู้บริหารระดับสูง มองให้เห็นคิดให้เป็น ทำออกมาอย่างจริงจัง seeing thinking และก็ doing ครับ มัน scenario analysis อย่างที่บอกไว้หรือ foresight ต้องมองฉากทัศน์แยกย่อยๆนะครับว่า ฉากทัศน์ที่ 1 ฉากทัศน์ A ถ้าเป็นอย่างนี้จะเกิดอะไรขึ้น ฉากทัศน์ B หรือ scenario B จะเกิดอะไรขึ้น ถ้ามีเกิดเหตุการณ์ B A B C D E เราจะต้องเลือกทำอะไรอย่างไร อย่าคิดว่ามันมี scenario เดียวที่จะเกิดขึ้น การทำอย่างนี้ได้จริงๆมันมีเครื่องมือนะฮะ ไม่ว่าจะทำเรื่องของ อะไรนะ Trend Analysis นะครับ ทำ Trend Analysis มีเครื่องมือทางสถิติเยอะแยะมากมาย ที่จะดำเนินการถ้า ใน EP ถัดไปอาจจะเอาเครื่องมือมาพูดถึง และมันจะเป็นเครื่องมือเชิงคณิตศาสตร์เชิงสถิติด้วยนะครับ ซึ่งถ้าบอกว่าสถิตินี้คงจะต้องปรึกษา บุคคลใกล้ชิดที่บ้านนะครับ ที่ผมเรียกว่าคุณนายนะครับ คุณนายจะ เป็นคนที่จบทางด้านสถิติมานะครับ ทีนี้เราลองมาดูว่า environmental scanning นะครับ ก็คือ seeing step แรกเราจะ seeing หรือมองเห็นอะไรบ้าง scan อะไรบ้าง อันแรกก็คือจริงๆเราพูดไปแล้วใน EP ที่ผ่านมาก็คืออาจจะทำ PEST analysis นะครับ หรือ PESTEL analysis ก็คือ political ปัจจัยทางการเมือง economic ปัจจัยทางเศรษฐกิจ social ปัจจัยเชิงสังคม technology ปัจจัยของการเปลี่ยนแปลงทางเทคโนโลยี environment หรือ climate ซึ่งผมขออนุญาตรวมเรื่องเกี่ยวข้องกับโรคระบาดอยู่ในนี้ด้วย และก็ legal หรือ law ก็คือกฎหมาย PESTEL เขาตามมาอีกคือ security and safety นะครับ ว่าตอนนี้มี security ประมาณไหน เพราะเรื่องของ cyber security ก็สำคัญนะครับ safety ความปลอดภัยในชีวิตและทรัพย์สินนะครับ มี religion คือศาสนานะครับ ศาสนาบางพื้นที่บางประเทศเรื่องศาสนาเป็นเรื่องที่ต้องวิเคราะห์ด้วย regulatory นะครับ อันนี้ประเด็นคล้ายๆกับเรื่องของ legal หรือ law นะครับ regulatory เนี่ยมันเกี่ยวข้องกับบางองค์กรจะต้องมีระเบียบข้อบังคับเฉพาะด้านนะครับ และอันสุดท้ายคือ demographic ก็คือเรื่องของภูมิประเทศ ภูมิศาสตร์ หรือที่ตั้งต่างๆนะครับ ซึ่งสิ่งเหล่านี้มันอาจจะกระทบต่อการดำเนินการทางธุรกิจหรือการดำเนินงานของเราก็ได้นะครับ ทีนี้เรารู้ว่าเรา environmental scan แล้วเราต้องเก็บรวบรวมด้วยข้อมูลนะครับ เก็บรวบรวมข้อมูลนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ strength SWOT SWOT นั่นเอง strength weakness opportunity and threat ตัวชี้วัดความสำเร็จของสิ่งเหล่านี้เป็นอย่างไร customer requirement เป็นอย่างไร ข้อมูลทางด้านการเงิน financial data เป็นอย่างไร workforce data ข้อมูลทางด้านบุคลากรเป็นอย่างไรนะครับ นอกจาก SWOT เสร็จแล้วเราก็ต้องดูเรื่องของการเปลี่ยนแปลงทางเทคโนโลยี การตลาดหรือ Product ใหม่ๆ หรือความต้องการหรือทางเลือกของลูกค้าด้วย เราจะดูอะไรล่ะครับ ดูเรื่องข้อมูลความพึงพอใจนะครับ satisfaction data ดูเรื่องของข้อมูลของการร้องเรียนนะครับ ดูข้อมูลของ <coughs> ผู้ส่งมอบต่างๆ ดูข้อมูลของ regulatory requirement ความต้องการของกฎระเบียบข้อบังคับ หรือข้อกำหนดต่างๆนะครับ หลังจากนั้นเราต้องดูเรื่องของ long term organizational sustainability นะครับ ซึ่งคราวที่แล้วผมพูดถึง sustainable development goal อยากให้กลับไปดูตรงนั้นด้วยนะครับ แล้วก็ sustainable หรือไม่ต้องดู core competency ครับ สมรรถนะหลักขององค์กร เราสามารถจะบอกว่าสมรรถนะหลักขององค์กรในอนาคต องค์กรเราต้องเก่งอะไรขึ้น เก่งแบบเดิมไม่ได้ ผมยกตัวอย่างฟูจิฟิล์มเนี่ย เขาเคยมีความเก่งด้านฟิล์ม แต่ตอนนี้เขาเอาเทคโนโลยีความสามารถของการทำฟิล์มบางเนี่ยไปผลิต สิ่งที่เรียกว่าเครื่องสำอาง เดี๋ยวว่างๆจะเล่าให้ฟังนะครับ มียี่ห้อหนึ่ง เครื่องสำอางยี่ห้อหนึ่งที่มาจากฟูจิ บริษัทฟูจิด้วย นะครับ แล้วก็ปัจจัยที่ต้องนำมาวิเคราะห์อีกก็คือเรื่องของถ้าเป็นองค์กรคือ employee retention อัตราการลาออกอัตราการคงอยู่นะครับ ผลลัพธ์ของการนำแผนไปปฏิบัติเป็นอย่างไร นั่นคือสิ่งที่ต้องเอารวบรวมข้อมูลเพื่อมาทำยุทธศาสตร์ เพื่อจะทำ foresight ด้วย นะครับ การทำ foresight เป็นเครื่องมืออันหนึ่ง แต่เครื่องมือสมัยใหม่อีกตัวหนึ่งผมไม่อยากเรียกสมัยใหม่ มันอาจจะ ก็ค่อนข้างเพิ่งมานะครับ แต่เป็นเครื่องมือที่ผมว่าเหมาะสมกับ องค์กรที่เรียกว่าสตาร์ทอัพ นะครับ คือเรายังไม่รู้ว่าเราจะทำ ธุรกิจเพื่อตอบสนองใคร เครื่องมือนี้เรียกว่า Business Model Canvas ก็ถือว่าเป็นเครื่องมือหนึ่งที่เรียกว่า Foresight แต่เป็น Foresight ระยะใกล้ๆ เพราะสตาร์ทอัพส่วนใหญ่จะทำหวังผลระยะ สั้น หวังว่าจะเติบโตอย่างรวดเร็วรวดเร็วปั้ง โอ้ย ผลประกอบการดีแล้วก็จะขายกิจการนี้ให้กับบริษัทใหญ่ๆต่อไป Business Model Canvas จะมีการแบ่งการวิเคราะห์เป็น เขาเรียกตาราง 9 ช่อง Building Block 9 Building Block นะครับ เป็นกล่อง ในแต่ละกล่องก็คือสิ่งที่เราต้องวิเคราะห์นะครับ ก็ กล่องที่ อยู่ขวามือสุด ซึ่งเราต้องคิดก่อนคือ customer segmentation กลุ่มลูกค้าของเรา เราจะมุ่งเน้นลูกค้าไปที่ไหน นะครับ ลูกค้าใหม่ๆของเราคือใคร ลูกค้าในอนาคตของเราคือใคร การเปลี่ยนแปลง ของลูกค้าเป็นยังไง ถ้าเป็นองค์กรที่เป็นภาคการศึกษา เราจะมองแค่เด็กจบม.6 เป็นลูกค้าเราใช่ไหม ไม่น่าใช่แล้ว มันต้องมองจุดอื่น พอเรามอง customer segmentation เสร็จแล้วกล่องที่ 1 ซึ่งผมคิดว่าเป็นกล่องที่สำคัญ เรามาดูว่า customer relationship หรือการสร้างความสัมพันธ์กับลูกค้ากลุ่มที่เราวิเคราะห์มาแล้วว่ามีกี่ segment เนี่ย เราสร้างความสัมพันธ์อย่างไร และกล่องที่ 3 เราสร้างผ่านช่องทางไหน channels ช่องทางที่จะติดต่อสื่อสารกับลูกค้า หรือช่องทางที่ลูกค้าจะติดต่อสื่อสารกับองค์กรเรา เป็นยังไง และกล่องที่ 4 ซึ่งผมคิดว่าเป็นกล่องที่สำคัญที่สุด ถ้าผมทำเวิร์กช็อปหรือคิด Business Model Canvas ผมจะคิดจาก Customer Segmentation แล้วก็มาคิด Value Proposition นะครับ เพราะอะไรครับนั่นคือการวางตำแหน่ง ว่าเราจะส่งมอบคุณค่าอะไรให้กับลูกค้าแต่ละ segment อันนี้สำคัญอะไรคือคุณค่าหลักที่เราสร้างความแตกต่างของธุรกิจเรา คุณค่าเหล่านี้ในอนาคตลูกค้ายังต้องการหรือไม่ ถ้าเราเป็นการ foresight เราต้องมองอนาคตครับ เหมือนที่สตีฟ จ็อบส์มองอนาคตครับก่อนหน้าที่จะมีอะไรอะ iPhone ทำไมสตีฟ จ็อบส์ถึงผลิต iPhone เขา foresight เขามอง value proposition ของเขาว่าจะทำอะไรให้เกิดขึ้น ยิ่งวิกฤตโควิดเนี่ยผมว่าอันหนึ่งคือเรื่องของ Microsoft สัตยา นาเดล่าเนี่ยเป็น CEO ของ Microsoft คนล่าสุด ผมว่าเขา foresight ได้เก่งมาก เมื่อเกิดโควิดเกิดขึ้นเนี่ย Microsoft เติบโตประมาณ 500 เท่า เพราะอะไรครับ เพราะเครื่องมือที่เรียกว่า Microsoft Teams และก็ Office 365 โอ้โห ในประเทศจีนเนี่ยการเติบโตของ Microsoft 365 หรือ Microsoft Teams เนี่ยโตขึ้นประมาณ 500 เท่าครับ เทียบกับก่อนมีโควิด เขาคิดได้ยังไง เขาคิดได้เพราะเขาบอกว่าในอนาคตทุกที่ทุกคนทุกแห่งต้องมี Microsoft คำว่าทุกที่ทุกคนทุกแห่งต้องมี Microsoft คือมันอยู่ในคลาวด์นะครับทำงานบนก้อนเมฆมันนี่คือกล่องที่ 4 นะครับ value proposition นะครับ กล่องที่ 5 คือเมื่อเรามี value proposition แล้วมีคุณค่าแล้วเราต้องทำอะไรบ้าง เพื่อส่งมอบคุณค่านี้ให้กับ customer ก็คือ key activities นะครับ เราจะทำกิจกรรมต่างๆ เหล่านั้นได้เราต้องมี resources อะไรบ้าง key resources ก็คือทรัพยากรอะไรที่สำคัญที่จะทำให้เราส่งมอบคุณค่าให้กับ customer segmentation เราอาจจะทำคนเดียวไม่ได้นะครับ กล่องที่ 7 ก็คือ partner ครับ คู่ความร่วมมือ key partner key stakeholder key supplier นะครับ เราอาจจะใช้ความเข้มแข็งของ partner ของเราเพื่อส่งมอบ value ของเราให้กับลูกค้าของเรานะครับ แล้วด้านล่างสุดอีก 2 กล่องที่สำคัญก็คือเขาเรียกต้นทุนนะครับ cost structure แล้วก็ผลตอบแทน revenue stream เป็นอย่างไรนะครับ เวลาเรานำเสนอแผนธุรกิจเนี่ยส่วนใหญ่เราจะนำเสนอประมาณ 9 กล่องเนี่ยครับ ให้เห็นภาพให้ชัด สตาร์ทอัพมักจะนำเสนอ 9 กล่อง ในการที่จะทำเรื่องของ pitching idea ต่างๆนะครับ นั่นคือลักษณะของการนำเครื่องมือมา foresight แต่บอกได้เลยครับว่าไม่มีเครื่องมือไหนที่จะได้ผลแน่นอน 100% ยิ่งเรามีข้อมูลมากเท่าไหร่ มีข้อมูล Insight มีข้อมูลForesight มากเท่าไหร่ อนาคตเรายิ่งวางแผนได้ดีมากเท่านั้น นะครับ และนี่คือ EP ที่ 7 นะครับ ก็ขอบคุณทุกท่านนะครับสำหรับการรับฟัง EP ที่ 7 นี้ แล้ว EP หน้าเราน่าจะพูดถึง บุคลากรครับ บุคลากร พูดถึงคนสำคัญในองค์กรที่จะทำให้องค์กรของเราขับเคลื่อนไปได้ด้วยดี สำหรับ EP นี้ ขออนุญาตจบไว้แค่นี้ครับ สวัสดีครับ